สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่เก๋นะครับ แม่เก๋เป็นคนมีเส้นเด้อนะครับ สมัยเพิ่นอยู่กรุงเทพมักจะได้เลขนำแม่ตะเคียนนะครับ เพิ่นไปก็สิมีสัมผัสที่สามารถได้แนวทางจากแม่ตะเคียนนะครับ เพิ่นได้แบบใดเพิ่นเล่าแบบใดเฮาลองไปติดตามกัน พอแล้วเด้อนะครับ คนมีเส้น คนมีดวงนะครับ ได้จากแม่ตะเคียนประจำเดี๋ยวหมอรวยสิพาเราไปหาแม่ตะเคียน หาตัวเลขมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี หามีโชคคือสมัยเพิ่นอยู่กรุงเทพลองไปติดตามกันเลยครับ
ตรงก็มี
อืม
แต่ว่าอยู่อยู่กรุงเทพข่อยได้ไปหาข่อยไปข่อยไปเอาอยู่ต้นตะเคียน
ที่
<laughs> น้ำวัด
อืมไม่
น้ำวัดน้ำวัด
จะได้ว่าแม่เก๋เนี่ยคนถือเลขประจำอยู่ที่ไหนตัวเนี่ย
อ่า
งวดก้อนแม่เก๋บอกว่าฝันว่าสร้างศูนย์ไรเนาะ
อ่า
ไปครับแพ้ก็ไปในฝัน
ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นไปผู้เดียวไอ้นั่นไปผู้เดียว
อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี่ฝันกับผัวขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปวันนี้ผัวผัวก็ได้ปวดเยี่ยวเลยขอลงรถวันนี้งูเหลือมมันมาแต่ไสบุมาไตเฮาเฮาได้ฮ้องให้ผัวผัวมาผัวผัวมาจับออกผัวก็บ่มาจากเที่ยงเฮาก็ได้ฮ้องอีกเที่ยนึงผัวก็เลยมามาเอาออกดึกดึกไป ดึกไปแล้วช้างมาเป็นฝูง
อืม
แล้วก็เห็นช้างคือเก่า
ที่
อ๋อ
เขาก็ตีคนนั้นตีเก้าสามเนาะ
อ่า ตีเก้าสามแต่ว่ามื้อนั้นไอ้มื้อสุดท้ายอ่ะเขาก็มาเฮาเฮาเฮามักเพราะว่าเฮาตามเลขหกหกสามมาสามงวดแล้วมันบ่ออก
อืม
เขาก็เลยว่าสิซื้อมื้อวานนี่เขาได้โทรไป เพิ่นไอ้เลยเที่ยงเพิ่นเลยบ่รับ
อืมโอ้สักไงหกสามเต็มๆเลยเนี่ย
อ่า
ป้าดเสียดายเนาะแสดงไม่เก๋เนี่ยเป็นคนที่มีโชคทางด้านนี้ประจำอยืนวะ
จ้ะ
สมัย
แล่น แล่นไปเอาดูอยู่แล่นนำวัด เพราะว่าอยู่อยู่อยู่กรุงเทพมันวัดหลายมันมีแต่แม่ตะเคียนกันไป
อืมเดี๋ยวขอชี้แนะนำเด้อคนหนึ่งเด้อเดี๋ยวสิพาไปเอา
โอ้
นี่วัดอันมันมีเข้ามาใหม่ไหมมีเรียกตะเคียนเนี่ยสองลำเหมือนกันนี่อยู่บ้านของเองอยู่อันพระธาตุเฮาเนี่ยเพิ่นเอามาแล้วเป็นตะเคียน
เหรอ อ๋อ
เจ้าคนมีเส้นนั่นนี่ไปแต่ไปเอาเด้อมันไม่เวียกเจ้าพาเราไปเล่นนี่น่ะ <laughs> เอาว่าสันติภาพไปไอ้ว่ามีผู้พาไปจะพาไปเอาไปมีเส้นได้เลี้ยงเนี่ย
เล่นบ่
ฮะ
วัด
ลูกลูกมันอยู่นำบ่กล้าอยากให้เอาไป
เออเออ
ลูกมันอยู่นำ
เออ
บ่ดีหรอก ลูกมันอยู่นำมันสนอกเขาไปอะไรยามคืน
เรือ
โอ้เพิ่นไปน้ำขึ้นติ
อ่า
แม่น
อืมเส้นเลี้ยงน้ำขึ้นเนาะ
ไปเอายามคืน
เด้
สองสามทุ่มก็ไป
อืมตะเกานั่นน่ะ
บ่
อ่า ไปห้างวดก็ห้างวดก็สิมีผู้เฒ่าบอกว่าเอาให้คน
อืม
เขาก็ให้คนไปก็ถูกห้างห้างห้างวดมีผู้เฒ่าบอกว่าเออซื้อได้ถ้ามีงวดใดที่เพิ่นบอกว่าซื้อได้เขาจังค่อยซื้อแล้วเขาก็ถูก
อืมมันคนอยู่หันบ่
ฮะ
คนอยู่หันบ่ผู้เว้าหรือฝัน
อ่า อันนี้ มักเรื่องแบบร่างทรง
โอ้มีโชคหน่อย
เข้าใจบ่
ครับครับ
มักร่างทรง
แม่เก๋มีบ่
ฮะ
มีมีบ่
อะ ถ้ามัก <laughs> มักกะอันนั้นอยู่แล้วแต่ความเชื่อ
อืมหมายถึงว่าแม่เก๋ก็มีสัมผัสมีเส้นทางนี้
อ่า
เกี่ยวกับร่างทรง
อ่า
อื ม
เอากลับไป
ครับ แต่ว่าอันนี่แหละที่เห็นอยู่นี่นี่มีอยู่เด้อนี่อยู่วัดบ้านเฮานี่อยู่อันห้วยเม็กนี่แหละอยู่ไอ้อยู่วัดพระธาตุ
พระธาตุ
เออเพิ่นเอาเรือเรือแม่ตะเคียนมาสองลำเลยเด้บักเก่าเลยผมก็ว่าจะไปขออยู่
อ่า ถ้า ถ้าเดี๋ยวพอว่างก็
เออๆชวนสามีไป
ชวนไปกราบ
เด้
กราบพร้อม
ไปส่องเบิ่งเด้อ
อ่า
แม่เก๋เพิ่นเคยได้แนวซี้นะครับก็เลยบอกกับเพิ่นว่าเพิ่นเคยได้นำแม่ตะเคียนเคยได้นำพวกของพวกนี้เนาะ
อืม
หามีโชคเพิ่นเอามาสองลำบักเก่าเลยเก่าเลย ผมก็มีเส้นเรื่องนี้เด้มักไปส่องเบิ่งมักเห็นเลขก็มาเข้าเด้ว่าสิไปซื้อจอดเบิ่งจักเที่ยซั่นไปจอดเบิ่งอยู่
ฮะ
อืม
นี่
ตัวตอนเลยแต่เรื่องนี้
นี่แหละ
โอ้ยถึงแล้ว
โอ้หลายเลยนี่
อย่าเว้า
เด้ <laughs> โอ้หลายเจอเด้ <laughs> เอานะครับ เดี๋ยว
มา แต่ว่าบ้านเราบ่มีวัดที่มีแม่ตะเคียน
โอ้มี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 อยู่ในวัดนี่บ้านนี่ก็มีอยู่ว่าข้างคำโฮไปทางพีละบ้านอย่างนั้นก็เห็นอยู่เขาเจ้าว่าเขาจะไปขอในบ้านเฮาถือหลายเด้มันมีผู้หนึงไปถือเป็นแสน
มันก็มันของจั่งซี้ มันแล้วแต่ความเชื่อเด้อค่ะ แต่ว่าเขาไป เราจะไปเฉพาะวันศีล
อืมน้ำขึ้นพร้อมบ่
ใช่ สองสามทุ่ม แต่ถ้า เพราะว่าถ้าเพิ่นบอกให้อย่า
อืม
ไอ้ อย่าให้เลยเที่ยงคืน
อืม
เพราะถ้าเลยเที่ยงคืน อันนี้มันความเชื่อ เว้าความเชื่อ ถ้า ถ้าเลยเที่ยงคืนแม่นสัมภเวสียังสิตามเรามา เราต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน
อื ม ครับครับอืม
เราไป
ผมมีโอกาสเนาะมีโอกาสก็สิลองเบิ่งใกล้ๆบ้านเฮาในห้วยเม็กนี่แหละ
อ่า อืม
ลองห้วยเม็กก่อน
จ้ะ
มางั้นวัดสินหูสิพาไปแล้วไป
เจ้
ไปแล้ว
โอ้ยแม่ตะเคียนไปเรื่อยแม่ตะเคียนเรียนแม่ตะเคียนเก่าๆไหมเขามาไว้วัดพระธาตุไหมสองลำเลยบักงามเลยไว้หน้าหนทางบ่ได้ยากวัดพร้อมเพราะว่ามันติดหนทางอะนะเข้าไปขอได้เลย
อืม
มีแม่ตะเคียนอยู่อยู่นี่อยู่วัดพระธาตุนี่แหละแล้วก็มีอยู่บ้านทางบ้านคำโฮบ้านหยังบ่บ่รู้เขาเจ้าว่าบ้านเฮาเคยไปเอาอยู่ได้กันเป็นหลายแสนอยู่
บ้านนั้น
อืมเท่านี้แหละผมบ่จักบ้านหยังบ่บ้านหยังบ่จักบ่อยู่แม่ตะเคียน
โอ้ยเป็นบ้านบ้านนางงามจนตรง
มันนางงามบ่มีแต่แม่ตะเคียน
นี่ตัวทางหนองน้ำวัดบ่อน้ำทิพย์
โอ้บ่น้ำทิพย์บ่มีแม่ตะเคียนนี่บ่ ข้อยบ่เห็นในแตะเก่า
วัด
บ้าน
ยังวัด
บ้านขมูบ้านจานสั่งมิง
วัง
เออนั่นละนั่นละนั่นละละมีต่อบักใหญ่เลย
ไอ้ยัง
วัดวังโพนบ้านหนองไผ่ต้นต้น
อืมๆโอ้น้องไผ่เห็นบ่
เดินบ้านทางนี้ลงไป
เออนั่นละนั่นละเขาว่าบ้านนั่นละเราหันละ
บ้านหนองไผ่นั่นตัว
บ้านข่อยไปได้หลายได้เป็นแสนเลยเขาว่า
อยู่วัดอยู่วัดหยังท่านมันมีสองวัดนี่วัด
อืมเออแม่นเขาว่ามีสองวัด
วัดอุดมผลบ้านหนึ่งวัดหนองขามวัดหนองขามบ้านหนึ่ง
คำๆนี่ล่ะเขาว่าคำๆนี่ล่ะ
หนองขาม
อืม เดี๋ยวไปใกล้ๆต้องไปสืบเบิ่งก็ได้นะครับ
อืม
โอ้ไม่เกี่ยวมีเส้นทางนี้เนาะ ไอ้เจ้าบ่มีรถก็บอกข่อยก็ได้ขอยพาไปนำขึ้น <laughs> เอาไปนำกันก็ได้บ่ต้องห่วง
ลูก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 เสียง
โอ้ ลูกอยากไปนำเด้อ
ลูกลูกลูก
อืม
ลูกลูก มันมันมันไม่เอาตัวสกซ้ำเนี่ยมันโอเค
โอ้ โอ้ เออๆ
มันลูกมันบ่ฮู้ภาษา
อืมลูกมักไปนำแม่
อันนั้นไอ้
เดี๋ยวมาสู้ลูกนำ
ลูก ลูกอะไอ้ไปไปไปปั๊มวัด ไปปั๊มพระ
อืม เออ
แล้วไปท่วง ท่วงไอ้กุมาร สังขารกุมารอยู่ ไอ้ศาลแม่ตะเคียน
ครับ
แล้วไปศาลว่ามันคือตุมุน่ารักแท้ เขาก็ แล้วเขาก็ผ่านไปแล้วเขาไอ้เขาก็ไปหาปู่ร่างทรงเนาะ
ครับ
ปู่ร่างทรงว่า เอ็งเตรียมตัวมีลูกได้แล้วนะเพราะกุมารมาขออยู่แล้ว
เด้ อืมก็เลยได้ลูกมาอีหลีลูกหลัง
แต่ว่าก็ก็บ่ได้เสียเฮาก็บ่ได้เสียแต่ว่าพอสองสามเดือนนี้คือ คือวิน คือสิเป็นลม
อัดไว้อยู่ทีเดียวนี่อัดไว้
คือสิเป็นลมนั่นแหละ
ครับ
ไว้บ่อัดไว้บ่อยู่
ว่าว่าก็ได้ท้องอีหลี
อืมท้องอีหลี ก็ได้
ก็ตามนะก็เลยมีลูกตอนเฒ่าอ้อ้
ก็เลยมีลูกหลงเลยโอ ก็เลยบ่อยากไปย้านหลงอีก
ไว้ไว้บ่อยู่ที่ค่าอัดนี่เลยบ่อ่า
เออโอ้ก็เลยย้านมีลูกหลงอีก
บ่บ่ได้ย้านนี่เฮาไปเฮ็ดหมันแล้ว
ฮะ
อ๋อ
บ่ไอ้บ่ย้านแล้วบ่ย้าน
ไว้ อัดไว้ก็เดี๋ยวให้บ่ให้ฟังก่อน
เออ
บ่ย้าน
อืม
ฮะอัดอัดอัดไว้ปิดไว้ครับกัน
เออ แต่ว่าแต่ว่าแม่เกดมีความเชื่อเรื่องนี้เนาะมีความสัมผัสไว้กับเรื่องพวก
อ่า
พวกแม่ตะเคียนแม่พวกเรืออย่างนี้เนาะ
อ่า เฮ
เอานะครับมีโอกาสเดี๋ยวสิพา
ก็ถือว่าเห็น
ไม่นี่ก็มาสัมผัสปู่ปะขาวอยู่อยู่บ้านพร้อมเน้นเพิ่นประจำ
เฮ อ่าไอ้ไอ้ไอ้ ชุดขาวอะ มาแต่มื้อแรกเลย
อืมเนี่ย
ฝันแต่มื้อแรกเลย
ครับ
ไอ้มามาใหม่ๆอะฝันห้างวด ต่อกัน แต่ว่าเราบอกแต่เพิ่น ทางบอกทางบ้านทางบ้านยังค่อยซื้อ แต่ว่าเราซื้อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เรา
อืม เพิ่นว่าให้เพิ่นบอก
เพื่อเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าบ่ได้ให้เด้อ เพิ่นว่าบ่บ่ได้ให้บ่ได้ให้โตว่า
อืมให้แต่เพิ่น
กูบ่ได้ให้มึง กูให้ผู้อื่นจั่งซี้
โอ้
ก็แบบนั้นจ้ะ
ครับ
แต่ว่าฝันฝันรู้
กันดูเนาะอืม
หา หาชุดขาว
ปิดไว้กันให้บ่